งั้นก็ได้เอาเอาอย่างนั้นก็ได้เอา
อ่าดูช้างดูช้างไม่ต้องดูอาการดูช้าง
ไม่เป็นไร
คุณลุงมายืนตรงนี้ครับ
เออลุงลุงจะยืนเอายืนนิ่งนิ่งนิ่งเอาจุ๊บดาวจุ๊บ เออ
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ เป็นแก้วของหมูดาวค่ะ สนใจทักเข้ามาได้ที่เพจพายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้าง PlaiDaoMongkol แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
ทันน้องดาวอาบน้ำนะ
อืมใช่ <laughs> ก็อาบแล้วเมื่อกี้นี่ก็อาบตามก๊อกนั่นแหละครับ
อ๋อ
อ่า ดาวอย่าดื้อน้องดาวอย่าดื้อนะครับ
น้องวิวให้ น้องวิวเอาแมสออกก่อน
ดาวไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อน้องเฟิร์นมานี่เฟิร์น
ไม่ได้เอาออกเลย
เออดาวโตมาเป็นทหาร
เฮ้ยเป็นมุกเสียงเปลี่ยนด้วยอ่ะเสียงเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อะไรคะ
มันไม่มีควานอยู่ด้วยครับต้องต้องผมอยู่ด้วย จ้า ถ่ายได้ครับถ่ายได้ไม่เป็นไร แต่เข้าไปถ่ายไหมลุงพาเข้าไปถ่าย
ไปไหมลูก
น่ะ
ไม่เป็นไรถ่ายได้
ถ่ายได้ครับ
เอาของกินมาล่อมันก็หยุดแล้ว
เออเอาของกินของกินใส่ตะกร้าเลยเอาเลยแตงก็มีจับไปเลยชอบมากชอบน้อยเอาเลยครับ เอาไหม นะไม่ไปเอาแตงมาให้ช้างทำจะได้ไม่มี
ไหนไหนอยู่ไหนคะ
อ่าแล้วแต่ตังจะให้ลุงให้เท่าไหร่ก็ได้ลุงไม่ว่าหรอก เพราะว่าช้างมันชอบกิน
เอาตะกร้าเล็กเด็ดอย่าเอาตะกร้าใหญ่
อ่าโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้ไปเลยครับเอาเลยครับตามสบาย ถ่ายเลยครับ มาเลยลูกมาเลย
มามาถือป้อน
ก่อนเลยลูก
ขออยู่ตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ได้
ให้ให้โดนแสงนิดเดียวให้แสงมัน
ได้ได้ ได้ได้มันจะไม่มืดเนาะ มามามาลูกมา น้องดาวมาเลยครับ มามาไม่ดื้อไม่ดื้อไม่นอนไม่นอนเป็นทหาร
โตขึ้นหนูจะเป็นทหาร
ไอ้ไอ้นี่ชอบนอนเป็นทหารเว้ย
มาตรงนี้มา มาตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาดีกว่าเออมันน้องดาวอยู่ของกินทำดาวมาลุกขึ้นนั่งลง
มา
action อ่ามาเลยลูก
เอามาทางนี้มาทางนี้
ไหนทางไหนครับ
อ๋อ
ได้ไหม
ผมผมกะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้น้องดาวมาให้ให้ให้โดนแดดนิดนึง
โอ้ได้ได้ ได้ได้ได้ผมลุกขึ้นก่อนมา
อ่านี่
มา
ก็โดนแดดด้วย
มาลุกมาลุกขึ้นมาดาวลุกขึ้นมา มามาลุกขึ้นยากบ่ตก
ขี้ดื้อ
ตกบ่มันตกหลุม
มันตกหลุม
ตกหลุมตกหลุมมาลุกมาลุกขึ้น มาลุกขึ้นมามาเอ้ยอึ๊บลุกขึ้นมาลุกขึ้นดาวลุกขึ้นเอ้ยมามามาพี่สว่างลูกสว่างสว่างอ่านอนลงลูก action ลูก
อ่า
นอนลงเลยอ่าน้องๆเข้าไปลูกอยู่ข้างก็ได้ยืนตรงไหน
อ่าตรงนั้นแหละ
ปลาไม่ขายเหรอ
อะไรนะ
เจ้าเสนอตะกร้าเล่นช้างเลยโอ้ยดาวเฮ้ยเอ้ายืนลูกอย่างนั้นยืนเลย
ครับเดี๋ยวติดติดน้องเขา
เดี๋ยวอีหลานจะปีลูกเออ
น้องวิวมายืนฝั่งฝั่งนี้นิดนึง
นะอ่าไหนครับ
อ่าตรงนี้หันหน้าเข้าหาช้างหนึ่ง
อ่าได้ครับ อ่ายิ้มด้วยยิ้มด้วย
ไม่ใช่ อ่า
เอาได้ไหม
ได้ได้อ่าหนูผ่านนี้ก่อน
อ่าอ่า ได้ไหมเอา
อะไร
อันนี้หนูหนูยืนอย่างนี้
เอาดาว
ยืนยืนตรงนี้เนาะเอามือจับและมือที่ถือแตง
อ่าได้ได้เออ
น้องดาวจะกินหมดนะ
ไม่ใช่
เออประมาณนั้นลูกเออ
อ่ะมือถือแตงยื่นไปนิดนึงถ้ามันจะกินไม่เป็นไรก็ปล่อยเขากิน
อ่า อ่า อ่าทำดีๆลูกทำดีๆเอา
อ่า เดินเข้าไปอีกย่อตัวไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรลูกลุงดูให้อยู่ถอยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกดาว
มองช้างดูช้าง
ดาวนอนดีๆก่อนเอ้าไม่เก่งเลยคนเก่งเขานอนดีๆนอนก่อน action ด้วย แต่นอนเป็นทหารอย่างเดียวเลยดาวเออเอาอย่างนั้นก็ได้เอาเอาอย่างนั้นก็ได้เอา
อ่าดูช้างดูช้างไม่ต้องดูอาการดูช้าง
อ่ะ เออ
อ่ายื่นแตงให้เขา
ไม่ช้างมันชอบเดินทานเคยได้กินประมาณนั้นนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวภาพเต็มไหม
ครับผมได้ได้
น้องดาวก็ทำงานอยู่ที่ศูนย์โค้ช
อ๋อ
ที่ที่ตรงนี้เป็นของสวนสัตว์
น่ารักเลยอร่อยเลย
สวนสัตว์ ทางโครงการของสวนสัตว์เขาแจ้งมาว่าให้ถ้ามีหน่วยงานไหนมาถ่าย
อ๋อครับ
ทำต้องแจ้งด้วยประมาณนี้แหละต้องขอโทษด้วยนะครับ
ครับครับ ไม่เป็นไรครับเข้าใจเข้าใจครับ
ครับผม อันนี้ถ้าว่าช้างเราอยู่ในโครงการของอบจอยู่แล้วทางจังหวัดอยู่แล้วผมให้ถ่ายได้
ครับ
ครับ อิ่มแล้วลุกแล้ว อิ่มแล้วไปแล้ว มันช้างเด็กประมาณ
โอ้ยทันทันทัน
เล่น ช้างชอบที่เล่นอ่ะเจ็บตะกร้ามาเจ็บมาเออเจ็บมาเจ็บมาเออเออเจ็บมาเจ็บมาพ่อเร็ว นอนแล้ว ถ้าไม่มีของกินเนี่ย โยนดินโยนอะไรใส่คนเลยนะ เออ ดาวดาวอย่าแกล้งลูกให้เขาจับด้วยให้พี่เขาจับด้วยบนจับเออ เออ ให้เขาคว้าแขนได้ ก็ช้างผมต้น เด็กมันยังอะไรถูกอะไรผิดมันยังไม่รู้ไงพี่
ใช่ใช่ครับ
ถ้าผมอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร เออโชว์หน้ากล้องอีกดาวเอ้ย อ่าลองลองลองจับใหม่ดู จับเออ เออเออเออตรงกล้องเลยเอ้ยมึงไปจี้ทางกล้องขนาดนั้น น่ะ ลองมาจับถูกไหมกล้าจับไหม อ่าลุงว่า
จับตูดช้าง
เอาเอาหันตูดนี้ดาวจับหน่อย ดาวดาวคนนี้คนนี้จับหน่อยจับหน่อย เอามาเลยดูดูจับที่ที่ดูสัมผัสดูช้างเป็นแบบไหนเออ
เขาเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอคะจับจูบ
ไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ด้วยไงมีควานอยู่ด้วยไง ดาวเตะเว้ย
เดี๋ยวตกใจ
ลุงแจ้งเฉยๆลองจับดู ลุงแจ้งเออ
ช้างช้าง
เฮ้ยเป็นยังไงดูดูอาหารจีป่ะ
อร่อย
ดาวดาวจะบุกพื้นที่เขาแล้วเว้ย
เอ๊ะมาเอ๊ะมา
เออเอา
ไม่มีพอไม่มีปล่อยมือเลย ไม่มีของ
ไม่มีของกินไง
โฟกัสครับ
อยากแบบนี้จับไหม อ่ะออนก็กลัววัว
ก็สีฝนกระเป๋าน่ะ
ปล้นกระเป๋า จะได้กระเป๋าตังค์มั้ง
มันมันจะกระจี มันเหมือน
มันปิงเหมือนปิงนะ
ใช่มันหนูกลัว
เลื่อนดิเลื่อนดิ
ได้จริง
ระวังนะป้า
จับได้ลุงอยู่ด้วยไม่เป็นไรจะให้กับให้เขาคว้ามาที่มือนะ ยื่นมือไปเลยไม่เป็นไรเออ จะไปถ่ายถ่ายตอนไหนครับที่ว่าให้ช้างรวมตัวกันที่อยู่คนที่หอชมวิว
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมั้งครับ
ที่ติดต่อ
ใช่ครับ
ภาพน่าจะสวยนะช้างเยอะเลย
ใช่
ครับ
ตอนนี้เขาได้สักกี่เชือกคะรู้ไหมคะ
ในโครงการเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะประมาณร้อยกว่าเชือกแต่ว่ามาไม่ได้หมดครบทุกเชือกหรอกเพราะว่าช้างบางเชือกมันก็ตกมันบางตัวก็ออกจากพื้นที่ไม่ได้
อืม
อ๋อครับ
อืม
พื้นที่คือว่าช้างผูกไว้อย่างนี้ออกจากที่ไม่ได้ว่าช้างตัวนั้นมันดุบ้างบางนู่นก็ช้างที่เป็นพิการบ้าง
อืม
เออแล้วก็ชราบ้างประมาณนี้
ครับสักห้าสิบเชือกเนี่ยคง
ได้ได้ได้สี่สิบห้าสิบเชือกได้เลย
หนูไม่กลัวเหรอลูก
เอาช้างเป็นร้อยกว่าเชือกมาอยู่ร่วมร่วมตัวกันไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มัน คับแคบ
ครับ
มันต้องย้ายเหมือนกับไปงานช้างเนี่ยช้างจำนวน สองสามร้อยมันก็ต้องเป็นยาว มันก็มันเลี้ยงเด็กนะครับแล้วมันยังไม่โต ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่าดื้อมากเลยช้างพวกนี้ ดื้อแต่ว่าฉลาด เรียนรู้ได้เร็วมาก เราจับดูมันไม่เป็นไรหรอกลุงอยู่ด้วยมันไม่กล้าคว้าดึงไปหรอก ถ้าลุงไม่อยู่ด้วยได้เรื่องแน่แล้วก็มันจะจำกำดินหวานคนนี้คนนี้ถูกแล้วใช่ไหม กำดินหวานเลย จุ๊บ
จุ๊บเลย อันจุ๊บเลย
เอาไหมลองมาจุ๊บไหมน้องดาวจุ๊บไหม
เป็นมุก
จุ๊บดาวจุ๊บได้นะ
เป็นมุกไปเรียนแจ้งให้ช้างจุ๊บหน่อย
เออ
อนุถ่ายให้ค่ะเป็นการลอง
เป็นหนูทดลองนี่จุ๊บอย่างนี้เนี่ยลุงจุ๊บได้นะบนกระดาวจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บนี่อื่นจุ๊บ
อืม
จุ๊บหน่อยอื่นจุ๊บอื่นอื่นจุ๊บจุ๊บดีๆว่ามีของกินมาอยากทำเลยบัด
เออ
เดี๋ยวพ่อไปเอาของกินมาให้เดี๋ยวทำให้ดู
อ่ะ เฮ้ย ฟังมัวฟังมัว
ดาวดาว
ฟังมัว เดี๋ยวดึงหมวกไป
เออ
เอาเลย อยู่ตรงนั้นเข้าไปอีกหน่อยก็ได้มันไม่มัน
มันไม่ถึงหรอก
มันเล่นเฉยๆมันไม่ดูมันไม่ใช่ช้างเลย มันเล่นมันเล่นคน ไป
เอาน้องดาวเอาเอานี้พ่อมีรางวัลให้ถ้าจุ๊บพ่อพ่อจะให้รางวัลจุ๊บก่อนจุ๊บ นี่ทำได้ลองดูไหมใส่หมวกก็ได้ ลองดูไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปล้างก็ได้
อ่า
มือ
มามานี่
นี่
เร็ว
ลองดู มา
เร็วเร็ว
มา
อ่ะจุกก่อน
ไปจุ๊บก่อนดาว
อันกลัวช้าง
ใส่ใส่หมวกให้ก็ได้มา เออน้องดาวใส่หมวกให้ก็ได้เอาลองดูมาหันหันแก้มมา
ถ่ายรูปกับช้าง
หันแก้มมาจุ๊บ
แก้ว
กันมาใกล้อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนดาวไม่ใช่ไม่จุ๊บตรงนั้นเออยืนข้างๆนี่ไหมนี่ทำอย่างนี้เนี่ยจุ๊บหน่อยดาวจุ๊บหน่อย
เอ้ย
เดี๋ยวก็หาเองก็หาที่ตำแหน่งเอง
อืม
แน่
อืม
ลองดูก่อนไหม
เอาเอาไปก่อน
อ่าไม่ต้องกลัว
กลัวมือช้างไปก่อน ไปก่อนกลัวมือช้างเอาการไปก่อน
ไม่กลัว ไม่กลัว
อา อาการจะถ่ายไงอาการจะถ่ายหนูนี่
เออ
เอาคนเก่งแล้ว
เออ
เร็ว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 
ฮะ
น้องอยากเล่นด้วยเร็วเร็ว
มาลองดูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลุงอยู่ด้วยอยู่อ่ะอ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บหน่อย
เดี๋ยว
ได้ เอาเว้ยเป็นไรมันไม่เห็นน่ากลัวที่คิดเลย ลุงอยู่ด้วยมันไม่เป็นไรหรอก
เหนียวมันเหนียว
มันมันเหนียวเดี๋ยวค่อยไปล้างออกก็ได้ลูกมันมีน้ำห้องน้ำล้างก็ได้ ไอ้เสื้อผ้าไหม
ไปที่ไปที่
เอาอีกทีมา เอาอีกทีลุงลุงจะไม่ได้อยู่ด้วยเอา
สวย
เอาสวยๆลุงจับภาพดีๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ จับผม
จุ๊บ จุ๊บอย่าขยับออกมาดิ ขยับออกมาทำไม
อีกนิดหนึ่ง
นิดเดียวลุงลุงออกห่างๆนิดเดียว
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคน คุณลุงมายืนตรงนี้เนาะ
ไม่เป็นไร เออลุงลุงจะยืนเอายืนนิ่งนิ่งนิ่งเอาจุ๊บดาวจุ๊บ เออ
เออโอเคได้ได้ได้เยี่ยมมาก
ได้ไหม ไม่เห็นน่ากลัวที่ปิดเลยไปไปล้างหน้าออกก็ได้ลูกห้องน้ำนี่
ได้ได้ได้
เอาสวัสดีครับก่อนเร็วน้องดาวเร็วสวัสดีครับ ครับก่อนครับก่อนเร็ว
ครับ
ครับดีๆครับดีๆพ่อจะมีรางวัลให้
อ่า
เออ ไปไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างในต่อครับพอดีคนเยอะตะกี้เลยออกมาข้างนอก
โอ้ครับ เอาใส่ถุงให้พ่อมานี่อย่าไปเล่นเอาใส่ถุงเอาใส่ถุงนี่นี่ถุงเอาไหมนี่ถุงเอาใส่ถุงเอ้
ไอ้ยะรู้อีก
ย เก่งแล้ว
มันน่ารักมากอ่ะตัวเนี้ยที่ตามเขามานะ
มันอ้วนไงครับมันดูลักษณะมันดู
ตามเขามาจากจากที่เขาแสดงอ่ะตามจะมาถึงบ้านเขาเลย
แต่ว่า
ที่บอกพี่การว่าหลงทาง
อ๋อ
ตามน้องดาวนี่แหละมา
แล้วตรงตรงไหนครับบ้านเพิ่งคลอดลูก
นี่ครับตรงนี้ครับ
เนี่ยอยู่ที่เดินไปได้เลยช้างน่ารักตัวน้อยๆตัว
ขึ้นรถไปก็ได้
อ๋ออ๋อเข้าทางนี้
จ้า จ้ามันออกไปทะลุไปที่ว่าไปหอชมวิวในโครงการของเราได้
ครับอ๋อ
เราจะเอาอะไรลูก
น่ารักมาก
เอาอะไร
จะเอาตังค์
เอาตังค์เอาไปไหนเอาไปทำไมเอามา จะไปยัง
ตั้งของหนู
เออซื้อแตงซื้อกล้วยกิน น่ะขอเขาอีกนี่อยู่กับพ่อมี อะไรเอาอะไร
น่า
เอาไปไหน
ของเด็ก
ครับ
เอาไปไหนเอามานี่เอามามามาเอามาลาเจใส่บ่เป็นดอก ใส่บ่เป็น จะมาอ้อนอะไรอีก
น่ารัก
ดาว จะมาอ้อนยังอีกลูก
น่ารักอ่ะ
ทางมันที่เล่น แต่ว่าถ้าเล่นถ้าเล่นกับเขาเรารู้จังหวะทิศทางของเขาก็ไม่เป็นไร ยินเออเออยินโลดเนี่ยเออ
เราตามมากว่าจะถึงบ้านอ่ะนางแวะตลอดนางแวะกินตลอด
อืม
ช้างชอบกินกินข้างทางกินนะพี่ ผมต้องเตรียมย่ามไปทุกวันไปทำงานทุกวัน
เตรียมกาแฟของกินไป
ครับแต่ที่ทำงานก็มีเขาขายอยู่แต่ว่า เพราะว่าเอ้ช้างผมมันมีเอฟซี พอช่วยเหลือให้ค่าอาหารไม่ได้ผมก็ซื้อเรื่อยๆแล้วก็เขามามาฝากด้วย
ช่อง YouTube
ครับในทางช่อง YouTube ตอนนี้ก็ลูกสาวผมกำลังถ่ายครับ กำลังคนกำลังติดตามเท่าไหร่นะแต่เก้าหมื่นแปดหมื่นกว่า
ไหนช่องไหนช่องไหน
ช้างพายดาวมงคลครับ กำลังเพิ่งสร้างได้ปีกว่าๆเอง กำลังสร้างยังไม่นานได้ปีกว่าๆพอดีก่อนหน้านี้มีน้อง ฝาแฝดครับฝาแฝดเขาทำให้เอาไหมลุงให้ เอาไหม เลี้ยงไหวไหม
เอาไปเลี้ยง
เฮ้ย
เอาด้วย
กินเยอะกินเยอะกว่าวัวอีกนะ
เอาเลยแต่ว่าแค่นี้พอเลี้ยงอยากเลี้ยงนะแต่ว่าโตขึ้นกว่านี้
ชื่ออะไรคะ ช้างพลายดาวมงคล
มันเยอะนะลูก
กินเยอะกว่าวัวที่บ้านอีกนะ
เอาไปไหมเอาขึ้นรถไปเลยไหม
แต่เช้านี่โอ้ยสงสัยเอาไปเนี่ยทะเลาะกับวัวแน่นอน แย่งยากัน
อยากได้ช้างแล้ว
เนื่องจากได้ช้างน้อย
อยากได้ช้างน้อย
ถ้าปีสองปีพอพอเลี้ยงนะครับแต่ว่าโตกว่านี้ แต่ว่าช้างมันต้องระวังนะเพราะว่าเป็นหนุ่มแล้ว
ไปบอกพ่อก่อนนะว่าอยากได้ช้างน้อย
อ๋อ ถ้าขนาดนี้พอเลี้ยงอยู่มันจะเชื่อฟังเราอยู่ ถ้าขนาดนี้เนี่ยอันตรายเลย
มันจะเป็นตัวของตัวเอง
คือคือว่าเออใช่มันกระช้างแบบเป็นวัยรุ่นอ่ะกำลังขึ้นวัยรุ่นเป็นตัวของตัวเองแล้ว
ครับ
ถ้าเราจะเข้าไปสัมผัสไปเล่นแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ครับ อืม มันก็ดีสุดตัวแหละครับแต่ว่ามันช้างเป็นช้างหนุ่ม อืมดีเลย รอตังค์
กระทั่ง
รอตังค์เยอะ รอตังค์เยอะ นี่ถ้าอย่างนี้ถ้าลุงอยู่ด้วยเขาเขาไม่ดื้อ เราจะว่าลุงไม่อยู่ด้วยมันจะเอาดินหวานเลยนี่นี่เจอแล้ว
เห็นทุกตัวละ
เออเจอแล้ว ดินหวานเลย เออมีน้ำสาดเลยอันนี้เหมือนกันถ้ามีน้ำก็มันก็พ่นใส่เลย อ่ะพี่ขอตัวก่อนครับพี่ขอบคุณครับผมที่มาเยี่ยมครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากครับผมครับผม